พุทธเกษตรเอาไปมาไม่มีใครเป็นประธานนะอาตมาก็เลยได้เป็นประธานขอยกให้อาตมาเป็นประธานมูลนิธิพุทธเกษตรจนเป็นมูลนิธิพุทธเกษตรนอนหลับมาเกือบสิบปีแล้วไม่ตื่นเออคือว่าพอดีปีนี้ช่วงเดือนกุมภานะพอดีส่งหลาน หมอเอ้ยปีที่แล้วเนี่ยไปสอนที่วิไลวสสสิรินธรที่วัดวังหินมูลนิธิการแพทย์แผนไทยวังหินเห็นอาตมาได้นำความรู้ไปเผยแพร่นะเลยได้มอบรางวัลอะไรคือว่ารางวัลเชิดชูเกียรติ กับวสสร่วมกับมูลนิธิ การแพทย์แผนไทย อะไรชื่ออะไรอาตมาก็จำไม่ได้ดีนะอาตมาก็อยู่อเมริกานะมารับไม่ได้เลยก็ส่งคุณคุณสุที่เป็นประธานพิธีในวันนี้ไปรับแทนนะหรือว่าหลานอาตมาคุณแจ็คเอาไงอาตมาพอไปรู้สึกว่าโอ้โห อาตมาบวชมา สามสิบเจ็ดปีแล้วนะ รู้สึกไม่มีได้รางวัลอะไรเลยนะได้รางวัลหัวใจโพธิสัตว์เป็นหนึ่งรางวัลนะอันนี้เป็นรางวัลอันที่สองนะ อาตมาก็ไม่ได้มารับเองแต่มาก็ ขอบคุณมากๆประทับใจมากๆที่ว่า ในโลกนี้มุมหนึ่งเนี่ยเราอยู่ฝั่งที่มืดนะแต่ครั้งนี้ยังสว่างอยู่ยังอยู่ที่สว่างทางโน้นยังมืดอยู่ก็เห็นเราทำคุณงามความดีหรือว่าอะไรเนี่ย เลยก็มอบใบอะไรนะโล่ให้อาตมาเลยก็มีกำลังใจที่อยากจะทำความดีเลยมาคิดดูว่าอ้าวอันนี้ก็เป็นมูลนิธิการแพทย์แผนไทยของวัดนะเขาได้มอบใบโล่ให้อาตมาอาตมาเลยขยาย ขยายคุณงามความดีที่อาตมาได้ทำไปเนี่ยอยากจะให้ปรึกษากับ ทางอะไรนะรองประธานและก็กรรมการมูลนิธิพุทธเกษตรว่า มูลนิธิพุทธเกษตรของเรานี้ก็นอนหลับมาประมาณสิบกว่าปีแล้วไม่ก็ได้จัดกิจกรรมอะไรอาตมาว่าอยากจะใช้ในนามมูลนิธิพุทธเกษตรเนื่องด้วยอาตมาก็เป็นประธานด้วยอยากจะให้ มอบ รางวัล ฮาโนโรลี่ฮาโนลาลี่อะไรเนี่ยนะอาตมาก็อ่านไม่ท่องคล่องเลยนะถ้าแปลเป็นไทยเชิดชูเกียรติทีแรกว่าจะเอาภาษาอังกฤษล้วนๆกลัวคนเข้าไม่เข้าใจนะแล้วก็ ทีแรกทีแรกบางคนนึกว่ารางวัลโนเบลรางวัลโนเบลนี่มีแบรนด์แล้วนะโนเบลนี่เป็นรางวัลสันติภาพนะแต่มาก็สักวันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่มารู้ว่ารางวัลโนเบลนี่ถ้าได้รับปุ๊บเนี่ย ได้เงินประมาณสิบล้านดอลลาร์โอ้โห นั่นแหละสิบล้านดอลลาร์ใช่อ่าโอเคสิบล้านดอลลาร์เนี่ยแต่มาก็โอ้โห ทำไมเขาจะว่าคนหนึ่งเนี่ยร้อยคนพันคนว่าหมื่นคนว่ากี่คนเนี่ยล้านล้านล้านคนกว่าจะได้รางวัลโนเบลต้องต้องทำความดีแบบว่ามหาศาลอย่างเช่นว่าใครนะที่ได้รับรางวัลโนเบลอาจารย์ จางขวัญดินน่ะจางขวัญดินก็ได้รับอ่ะ
ประเทศไทยยังไม่มีใครได้ ยังไม่มีใครได้
องค์ดาไลลามะอ่านี่องค์ดาไลลามะองซานซูจี แม่นบ่อ่าองซานซูจีก็ได้รับรางวัลนี่แหละคนที่ทำเพื่อประโยชน์เพื่อเพื่อสังคมนะแต่อาตมาก็ไม่ได้หวังว่าจะได้รับรางวัลโนเบลหรอกอาตมาขอรางวัลโนแบนไว้ก่อนนะ <laughs> หรือว่าโนเลยนะโนลาลี่อะไรนะฮะโนลาลี่ไว้ก่อนนะคือว่าเลยอยากจะให้มูลนิธิพุทธเกษตรเนี่ยได้มีการฟื้นฟูเกี่ยวกับกิจกรรมหลายๆอย่างโดยเฉพาะ สถาบันถนอมรหัสชีวิตนี่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของ ของอะไรนะ มูลนิธิพุทธเกษตรเพราะรายงานประมาณประชุมไป สองสาม ปีที่แล้วแล้วนะเลยอาตมาก็จะเปลี่ยนชื่อจากตำหนักนวดถนอมตำหนักจักรกระดูกตำหนักนั่นตำหนักนี่เลยก็เปลี่ยนมาเป็นสถาบันนะเข้าไปเกี่ยวกับการเรียนรู้การศึกษาให้ความรู้คนในด้านเรื่องเลขรหัสชีวิตส่วนนวดถนอมนี่เป็นผลพลอยได้จากที่เราเรียนรหัสชีวิตแล้วเรารู้ตัวว่าเราจะต้องเป็นหน้าทำหน้าที่เป็นหมอเป็นผู้เสียสละผู้ไงเนี่ยอาตมาก็เลยต่อยอดให้พวกเราอีกสองวันวันพรุ่งนี้นะ ในเนื่องในวันนี้ก็ทางรองประธานนะเมื่อวาน รถส่วนตัวไม่มีคนขับนะเลยก็นั่งรถบัสรถตู้ตัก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 มาถึงกับสองทุ่มกว่านะ อุตส่าห์มาครั้งนี้ต้องไม่ได้มือเปล่ากลับไปนะไม่ได้จับเสือมือเปล่านะจับอะไรนะมาครั้งนี้ต้องติดอะไรกลับไปรายงานทางในรายงานทางมูลนิธิข้างในนะเพราะว่าตอนนี้เรื่องด้านในพุทธเกษตรเนี่ยทำงานอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะให้ท่านรองประธานนะพระอาจารย์พัฒสา ศรีอะไร ประวัติ ประวัฒโนนะพระอาจารย์พัฒสาประวัฒโนหรือฉายาเรียกว่าตุหลี ฉายานักรบแห่งขุนเขาขุนยวมนะถ้าอยู่ขุนยวมนี่เราไปขุนยวมนี่อย่าลืมไปพักวัดท่านนะทั้งเป็นท่านรักษาหลายตำแหน่งนะเป็นเจ้าอาวาสวัด วัดคุมและเป็นรองประธานมูลนิธิพุทธเกษตรตลอดจนถึงเป็น ผู้จัดการพุทธเกษตรด้วยหรือเปล่าตอนนี้กี่ตำแหน่งแล้วฮะ สี่ตำแหน่งเลยเพราะว่าครูครูก็แก่ไปแก่ไกลไม่ไม่รับตำแหน่งนะหลวงพ่อท่านเลยรับเป็นตำแหน่งหมดนะเป็นทั้ง ผู้จัดการโรงเรียนเป็นทั้งรองประธานมูลนิธิเป็นทั้ง เจ้าอาวาส ก็เลย เป็นเจ้าของโรงเรียนเจ้าของโรงเรียนแทนมูลนิธิด้วยนะไม่แน่นะปีนี้เราจัดที่นี่นะอาจปีหน้าเนี่ยเราจะไปเยี่ยมโรงเรียนอาตมานะโรงเรียนพุทธเกษตรนี่ก็เป็นโรงเรียน มัธยมของอาตมาที่ว่าอาตมาขอบคุณที่ถ้าไม่มีโรงเรียนพุทธเกษตรเนี่ยอาตมาคิดว่าก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะอาตมามาบวชสิบสามปีอยู่ที่หนองห่อแล้วก็ต่อไปไปอยู่ที่ขุนยวมท่านอาจารย์ท่านได้สร้างโรงเรียนพุทธเกษตรเกิดขึ้นมา ประมาณระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณสองปีสองห้าสามหนึ่งก็ราวๆประมาณ สามสิบกว่าปีละน่าจะสามสิบปีปีนี้ละ สามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมสามสิบเจ็ดปีปีนี้ละอ่าก็บางทีก็นี่นักเรียนตั้งแต่สี่ร้อยลดลงมาตอนนี้เหลือหกสิบคนแต่ก็อยู่ในความดูแลของอาตมาไม่ว่าที่เรื่องอ่าอะไรแก๊สเรื่องอาหารการกินอาตมาก็จะ support ไปอาตมาจะเป็นฝ่าย support ดูแลเรื่องอาหารการกินหรือว่าอันนี้ส่วน การปกครองนี่จะอยู่ที่ตุหลีนะเรื่องนี้เดี๋ยวอาตมาจะให้ท่านรายงานให้พวกเราทราบว่าปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานะส่วนหนึ่งเราก็จะเอา ดูเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรที่เราใช้ในงานนี้นะอีกส่วนหนึ่งที่เราบริจาคกันมาเนี่ยเราอาตมาคิดว่าอยากจะให้มูลนิธิได้มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆนะจะได้เงินทองอะไรเราจะได้หมุนไวนะจะได้มีเงินมีอะไรช่วยเหลือเด็กอยู่เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจคนมาทำบุญต่างประเทศนี่ก็น้อยลงนะเลยก็ทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยคุณครูเงินเดือนละห้าพันก็ไม่พอต้องมาขออาตมาอีกอาตมาก็เป็นประธานอาตมาก็ต้องไปหาสตังค์ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลานะพวกเราก็ได้นั่งไม่คุยกันละอาตมาก็ขออาราธนาเชิญตุหลีคุยเกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิพุทธเกษตรหรือว่ากิจกรรมอะไรที่โรงเรียนให้พวกเราฟังนะสาธุ
ขอถวายความเคารพและมุทิตาสักการะ ท่านอาจารย์ถนอม ทีปังกโร หรือต้า ต้าหลวงฝ่าสื่อ ก็ขอเจริญพรทุกท่านที่มาอยู่ณที่นี้ ต้องขออภัยด้วยอาตมามาแบบป่วยๆมันไม่สบายมาหลายวัน เนาะ ตอนแรกก็ตั้งใจกันว่าจะเอา ครูมาด้วยนักเรียนมาด้วย แต่พวกเราก็คงเข้าใจว่าช่วงนี้มันต้องเซฟไว้ก่อน <laughs> เพราะนักเรียนเราปีนี้มีตัวเล็กๆมาเยอะ ตัวระดับ ห้าขวบหกขวบอะไรพวกนี้ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ท่านให้โอกาสได้มาพูดกับญาติโยมทั้งหลายเนาะ คนจะกลับก็อยากจะกลับ คนจะอยู่ก็อยู่ต่อแต่ว่า อาตมาก็ขอรบกวนสักนิดหน่อยก็คือว่า ขอพูดเท่าที่อาตมามีหน้าที่ดูแลอยู่ปัจจุบันนี้ในมูลนิธิอาตมาก็เป็นรองประธานก็คือ ท่านอาจารย์ไม่อยู่ทำหน้าที่แทนดูแลแทนแล้วก็ หน้าที่ปัจจุบันเกี่ยวกับมูลนิธิก็มีอยู่สอง สามเรื่องก็คือเป็นรองประธานกรรมการหนึ่งแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าผู้รับใบอนุญาตแทนมูลนิธิพุทธเกษตร ที่ดูแลโรงเรียนพุทธเกษตรอยู่ แล้วก็ผู้จัดการ โรงเรียนพุทธเกษตรซึ่งคำว่าผู้จัดการนี่มีหน้าที่กว้างมาก มีหน้าที่งานบริหารทั่วไปตั้งแต่งบประมาณสวัสดิการต่างๆอาคารสถานที่ ให้กับโรงเรียน ก่อนหน้านั้นอาตมาก็เอาทุกเรื่องทั้งงานวิชาการงาน บริหารบุคคลมันหนัก สุดท้ายก็ขอมาอยู่งานบริหารทั่วไปอย่างเดียวก็คือมัน พักนี้ก็มาดูแลเรื่อง การทำนาจริงๆวันนี้ถ้า เด็กไม่ได้ปลูกข้าวก็คงจะมีลงมาพอดีวันนี้เป็นวันปลูกข้าววันพฤหัสบดีเป็นวันดี ก็เลย เมื่อวานก็เลยมอบหมายให้ปลูกข้าว ปัจจุบันนี้โรงเรียนพุทธเกษตรที่ท่านอาจารย์ดูอยู่นี่ ก่อตั้งมาแล้วสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีเข้าครับ แล้วก็มี นักเรียนถ้านับนักเรียนตั้งแต่ ได้จดทะเบียนเป็นโรงเรียนเอกชนสงเคราะห์มานี่ก็ จบ ระดับมัธยมไปแล้วสิบแปดรุ่นสิบแปดรุ่น รู้สึกท่านอาจารย์ถนอมจะเป็นรุ่นรุ่นแรก ของโรงเรียนรุ่นรุ่นรุ่นแรก เออตอนนั้นโรงเรียน โรงเรียนพุทธเกษตรเนี่ยถ้าประถมนี่จะเข้ากับโรงเรียน ระดับประถมจะเข้ากับโรงเรียนประถมใกล้ๆกัน ถ้าเป็นมัธยมก็จะเป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมในอำเภอ ถ้าอายุมากเกินเกณฑ์ก็จะเป็นนักเรียนกศน มีอยู่สาม สามเขาเรียกว่าสาม สามระดับ ปัจจุบันนี้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเนาะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีครูรวมทั้งอาตมาด้วยนี่ก็เก้าคน เป็นครูสอนในรายวิชาบังคับของสพทนี่เจ็ด แล้วเป็นครูมวยศิลปะมวยไทยอยู่หนึ่งคนว่าที่โรงเรียนเรามียิมมวยด้วย แล้วก็ อย่างอาตมาก็ถือว่าเป็นครูในบางเวลาที่ครูขาด ก็ให้นักเรียนมาเรียนที่วัดบ้างหรือตัวเองไปเรียนที่เอาไปสอนที่โรงเรียนบ้าง ตอนนี้อายุมันก็เยอะแล้ว ก็เลย ปัจจุบันนี้อาตมาก็ลดบทบาทตัวเองมาดูแลในเรื่องของ สวัสดิการของครู ก็คือเรื่องอาหารและสวัสดิการของของนักเรียนและของครู ก็คือมาเป็น พระชาวนา เนาะทำนาทำสวน เพื่อให้พวกเราพอกินถ้าเราไม่ทำอย่างนี้โรงเรียนเราตั้งอยู่ไม่ได้เพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเอกชน ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายจาก พ่อแม่ผู้ปกครองแม้แต่สตางค์แดงเดียว แล้วก็ เด็กที่จะมาอยู่กับโรงเรียนนี่ก็เป็นโรงเรียนเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าเข้ากับโรงเรียนเราได้เพราะโรงเรียนเราไม่ใช่โรงเรียนทั่วๆไป เรามีอยู่สามวิชาหลักๆวิชาการก็คือเน้นตามกระทรวง แล้วก็วิชาชีพ ซึ่งเราถือว่าเป็นพื้นฐาน ในการที่จะทำให้เด็กกลับไปสู่สังคมโดยไม่ต้องเป็นภาระซึ่งท่านอาจารย์ถนอมก็เป็นรูปหนึ่งที่เป็นผลผลิตของโรงเรียน แล้วก็ แล้วก็ วิชาชีวิตก็คือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์คุณธรรมจริยธรรม แต่เราก็ไม่ได้สอนแบบในรูปแบบเหมือนกับวัด คือให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสำหรับทุกคนทุกศาสนาทุกความเชื่อ ในโรงเรียนจะมีทั้งเด็กพุทธคริสต์ทั้งคาทอลิกทั้งโปรเตสแตนต์ นะแต่ยังไม่มีอิสลาม ปัจจุบันนี้มีนักเรียนอยู่หกสิบอย่างว่าเนี่ยก็ ก็จัดการเรียนการสอนมาตั้ง สามสิบเจ็ดปีเนาะ สามสิบเจ็ดปีแล้วก็ ผลสำเร็จก็ค่อนข้างที่ได้รับการยอมรับจาก จังหวัดจากระดับการศึกษาของชาติด้วยในเรื่องของ ถือว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำในเรื่องของ แนวคิดในการจัดการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม แต่โรงเรียนเราก็ไม่ดัง <laughs> แต่ก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ ดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคิดไว้ดีก็คือว่าแทนที่โรงเรียนเราจะใช้วิธีรับบริจาคอย่างเดียว ในรุ่นท่านอาจารย์ถนอมเนี่ยไปอยู่ไต้หวันแล้วก็ ไปหาเงินไป